นักเรียนคนไหนที่มาแล้วนะคะ ตอนนี้ขอให้ไปเก็บกระเป๋าและลงไปเข้าโซนทำความสะอาดได้แล้วค่ะ นักเรียนคนไหนที่มาแล้วนะคะ ตอนนี้ขอให้ไปเก็บกระเป๋าและลงไปเข้าโซนทำความสะอาดได้แล้วค่ะ นักเรียนคนไหนที่มาแล้วนะคะ ตอนนี้ขอให้ไปเก็บกระเป๋าและลงไปเข้าโซนทำความสะอาดได้แล้วค่ะ นะคะ ขอให้ลบกระดานดำยกเก้าอี้ขยะที่อยู่ในเข่งขอให้ไปทิ้งด้วยค่ะ พี่สภานักเรียนคนไหนที่มาแล้วนะคะ ตอนนี้ขอให้ ไปควบคุมการทำงานของตนเองได้แล้วค่ะ นะคะ ขอให้ลบกระดานดำยกเก้าอี้ขยะที่อยู่ในเข่งขอให้ไปทิ้งด้วยค่ะ พี่สภานักเรียนคนไหนที่มาแล้วนะคะ ตอนนี้ขอให้ ไปควบคุมการทำงานของตนเองได้แล้วค่ะ นะคะ ขอให้ลบกระดานดำยกเก้าอี้ขยะที่อยู่ในเข่งขอให้ไปทิ้งด้วยค่ะ พี่สภานักเรียนคนไหนที่มาแล้วนะคะ ตอนนี้ขอให้ ไปควบคุมการทำงานของตนเองได้แล้วค่ะ โซนไหนที่สะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอให้พี่สภานักเรียนจัดน้องเข้าแถวที่โซนก่อนค่ะ เมื่อได้ยินเสียงเพลงแล้วนะคะ ขอให้พี่สภานักเรียนนำน้องมาเข้าแถวในสนามได้แล้วค่ะ เมื่อเพลงจบแถวทุกแถวจะต้องเรียบร้อยในสนามแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจ ยืนตรงเคารพธงชาติด้วยด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อสาม ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ ชาวมุสลิมกล่าวคำปฏิญาณตนอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์
ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์
วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์
วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์
แท้จริงท่านนบีมุฮัมมัดเป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์
แท้จริงท่านนบีมุฮัมมัดเป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์
กล่าวศอลาวาตนบีอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลา
ซัยยิดนามุฮัมมัดอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลาซัยยิดนามุฮัมมัดอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลาซัยยิดนามุฮัมมัด
ยกมือขอดุอา ร็อบบิศเราะห์ลี
ร็อบบิศเราะห์ลี
ซัดรี
ซัดรี
วะยัสซิรลี
วะยัสซิรลี
อัมรี
อัมรี
วะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานี
วะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานี
ยัฟกะฮูกอลี
ยัฟกะฮูกอลี
รักกันไว้เถิด
เราเกิดมาแดนไทย จะเกิดรักไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน
สวัสดีค่ะวันนี้จากการประเมินการทำความสะอาดภายในห้องเรียนของวันอังคารที่ เก้า เดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยห้า ปรากฏว่าห้องเรียนที่ยังไม่สะอาดมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ชั้นปหนึ่งทับหนึ่งหน้าระเบียงไม่สะอาด สอง ชั้นปหนึ่งทับสองหน้าระเบียงไม่สะอา สำหรับห้องอื่นสะอาดเรียบร้อยดีมากค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้จากการประเมินการทำความสะอาดโซนปรากฏว่าโซนทุกโซนสะอาดเรียบร้อยดีมากค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับวันนี้จากการการประเมินการปกครองตนเองปรากฏว่ายังไม่เรียบร้อยโดยเฉพาะการมาเข้าแถวนักเรียนชั้นป ห้า ทับหนึ่งขอวันหลังขอให้มาเข้าแถวให้ตรงเวลาด้วยนะครับแล้วก็ฝากการร้องเพลงชาติขอให้ร้องให้ดังๆแล้วก็พร้อมกันด้วยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้จากการประเมินทั้งทั้งสามรายการปรากฏว่ายังไม่เรียบร้อย ขอให้นักเรียนไปปรับปรุงตัวได้ด้วยครับ
ตรงตรง นักเรียนชั้นป ห้า ป หก ขอจัดแถวด้วยค่ะ เวลาตรงนะคะขอให้เขาชิดด้วยค่ะ ขอให้นักเรียนทุกคนเงียบเสียงด้วยค่ะ นิ่ง เตรียมตัวเต้นแอโรบิกค่ะ
จัดแถว นิ่ง นักเรียนชั้นป ห้า กับไลน์นั้น เชิญชั้น เชิญเข้าห้องเรียนครับ เดินให้เป็นระเบียบ นักเรียนชั้นป .สี่ เชิญเข้าห้องเรียนครับ
นักเรียนคนไหนที่รับประทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ จานขอให้ไปล้างที่โรงอาหารค่ะอย่าล้างที่ก๊อกน้ำนะคะเพราะว่าล้างที่โรงอาหารจะสะอาดกว่าค่ะ นักเรียนคนไหนที่รับประทานอาหารเสร็จแล้วตอนนี้ขอให้ไปเข้าโซนทำความสะอาดได้แล้วค่ะและพี่สภานักเรียนนะคะ ขอให้ไปคุมโซนของตนเองได้แล้วค่ะ สำหรับนักเรียนชั้นป หนึ่ง ถึงป สาม เมื่อทำความสะอาดโซนเสร็จแล้ว ขอให้ไปแปรงฟันได้เลยค่ะ สำหรับนักเรียนชั้นป สี่ ถึงป หก ตอน เมื่อแปรงฟันเสร็จแล้วตอนนี้ขอให้ไปเอาน้ำละหมาดได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิง Suchada Jarong วันนี้หนูจะมาอ่านนิทานเรื่องเจ้ากบง่วงนอน เจ้ากบอบอบตาโตตัวเขียวเจ้าดื้อนักเชียวดึกดื่นยังดูละครแม่บอกให้เข้านอนเจ้ากบต่อรองขออีกประเดี๋ยว ตื่นเช้าตื่นสายไปไม่ทันเข้าแถวถึงเวลาเรียนเจ้ากบตาปรือเขียนหนังสือไม่ตรงแนวแถมยังสับประงกหัวโขกเสียงดังโป๊ะ เจ้ากบตื่นตกตื่นใจเพื่อนหัวเราะครื้นเครงชะโงกหน้ามาดู คุณครูก็ได้ยินจึงเรียกมาถามไถ่นี่แน่เจ้ากบกลางคืนไม่ได้นอนหรือไรจึงมาหลับไหลในห้องเรียนเช่นนี้ เด็กน้อยอย่างเจ้าต้องเข้านอนแต่หัวค่ำสุขภาพสำคัญจำไว้ให้ดี นอนมากๆตื่นขึ้นมาจะสดใสปัญญาว่องไว คิดอะไรคล่อง วันนั้นเจ้ากบกลับไปรีบเข้านอนเร็วไวเพราะไม่อยากหลับไหลในห้องเรียนอีกเลยนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการดูแลสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญค่ะขอบคุณค่ะ ขออภัยคุณครูผู้สอนทุกท่านตอนนี้ได้เวลากลับบ้านแล้วขอให้นักเรียนทุกคนเข้าห้องเรียนท่องจำท่องสูตรคูณเตรียมตัวกลับบ้านค่ะ สำหรับห้องไหนที่ไม่มีครูดูแลนะคะขอให้หัวหน้าดูแลแทนค่ะก่อนจะออกจากห้องเรียนนะคะขอให้ปิดไฟปิดพัดลมปิดหน้าต่างให้เรียบร้อยด้วยค่ะ พี่สภานักเรียนคนไหนที่ส่งน้องนะคะตอนนี้ขอให้ไปอยู่ประจำจุดของตนเองได้แล้วค่ะ